วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการนะครับหาเงินฟรีนะครับเข้าบัญชี True Money Wallet โดยตรงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทนะครับ เพียงแค่มีมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยก็สามารถทำเงินได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผม ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีนะครับ เข้าบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับผมในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการถอนเงินด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะถอนให้ดูนะครับว่ามันต้องถอนแบบไหนนะครับผมทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับ รับประกันเลยนะครับ ในส่วนของแอปนี้นะครับผมใครที่ยังไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยก็สามารถไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดแอปนะจะปักหมุดไว้ให้ตรงช่องคอมเมนต์นะครับ หรือจะไปค้นหาที่อ่า Google Play ก็ได้นะครับ ตามชื่อที่ผมพิมพ์ไว้ด้านซ้ายมือเลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาถอนเงินกันก่อนเลยอันดับแรกนะครับ เมื่อเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็การถอนเงินนะครับ กดตรงนี้นะครับ ผมคำว่าไถ่ถอนนะสำหรับการถอนเงินนะครับ ก็มีสองช่องทางให้เลือกนะครับ ก็คือ True Money Wallet แล้วก็ PayPal เนาะเพราะว่าตอนนี้ PayPal ก็ยังไม่เปิดให้ละให้สมัครสมาชิกใหม่นะครับ ส่วนคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถถอนได้ ส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับ ก็เลือกไปที่ True Money Wallet ได้เลยนะครับสำหรับ True Money Wallet เนี่ยก็ไปสมัครกันได้เลยเนาะ สมัครไม่ยากนะครับ ใน YouTube ก็น่าจะมีคนสอนค่อนข้างเยอะนะครับ ลองไปค้นหาวิธีการสมัครดูสำหรับคนที่สมัครไม่เป็นนะครับผม การถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เราจะต้องมีคะแนนอยู่ที่ สองจุดห้า เอ็ม นะครับ สองจุดห้า เอ็ม ก็คือ สองล้านห้าแสน คะแนนนะครับ ถามว่าทำนานไหมกว่าจะได้ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่ทำครั้งแรกที่ไม่แนะนำเพื่อนเลย หรือว่าไม่เชิญเพื่อนเลยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการทำหรือว่าในการสะสมคะแนนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็อาจจะนานสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่นะครับผม ส่วนคนที่มีช่องทางอย่างเช่น TikTok หรือว่า Facebook นะครับ ที่มีแฟนเพจกลุ่มงานออนไลน์เนี่ย เราสามารถแนะนำเพื่อนได้เนาะ การแนะนำเพื่อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องที่จะแนะนำเพื่อนคนที่เรารู้จัก หรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะครับ คุณแนะนำใครก็ได้นะครับ ทุกคนเลยนะครับ แนะนำใครก็ได้นะ เราทำคลิปวิดีโอสั้นๆลงใน TikTok ก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากรหัสโค้ดฝากลิงก์นะครับ ให้คนใส่นะครับผมแค่นั้นเองนะครับ หรือจะแชร์ตามกลุ่มงานออนไลน์ใน Facebook ก็ได้นะ กลุ่มงานออนไลน์เนี่ยมันมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คนที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยมันก็เยอะเช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็อยู่กับเพื่อนๆเองนะครับว่าเราจะทำโดยที่เราจะเชิญเพื่อนหรือว่าไม่เชิญเพื่อนนะครับ ถ้าคุณอยากได้เงินเร็วนะครับ คุณก็จะต้องเชิญเพื่อนเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ถอนเงินเร็วขึ้นนะครับ ผมจะถอนเงินให้ดูนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะครับผมอ่ะกดเข้ามานะครับ จะมีข้อตกลงการแลกเปลี่ยนนะครับ ผมก็มีทั้งหมด สี่ ข้อเนาะให้เราอ่านด้วยนะครับ แล้วก็กดเห็นด้วยนะครับผม จากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราใส่ชื่อจริง นามสกุลจริงนะครับ ตามบัญชี True Money Wallet นะครับ แล้วก็เบอร์ Wallet ของเราที่จะใช้ในการรับเงินเนาะ เราก็กรอกลงไปได้เลยนะครับอ่าโอเคนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ได้ทำการถอนเงินออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับอ่าถามว่ากี่วันเราถึงจะได้รับเงินนะครับ ก็ ห้า วันทำการนะครับ อ่าเขามีตรงนี้บอกนะครับ เป็นข้อความเนาะให้เราอ่านด้วยนะครับ ก็ประมาณ ห้า วันทำการนะครับ ไม่นับวันเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ วันนี้ผมถอนในวันที่ สามสิบเนาะก็เป็นวันเสาร์นะครับ เงินจะเข้าก็ต่อเมื่อน่าจะประมาณ วันศุกร์อาทิตย์หน้านะครับ ก็นับตั้งแต่วันจันทร์ไปเลยนะครับผมเนี่ยประมาณนี้เนาะก็รอเงินเข้านะครับ สี่ร้อย บาทนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับมาในส่วนของเมนูต่างๆเนาะว่าวิธีการใช้งานเนี่ยทำอย่างไรนะครับ แอปนี้นะครับก็เป็นภาษาไทยนะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ให้เรากดมาตรงของฉัน แล้วก็กดไปที่ด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็เลือกภาษานะอ่ามีภาษาไทยให้เลือกนะ ส่วนใครที่ไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ให้เราใช้เป็นภาษาอังกฤษแทนนะครับ ผมประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการทำคะแนนนะครับ ก็ใครที่สมัครครั้งแรกนะครับ ผมก็มาใส่รหัสเชิญตรงนี้ได้นะครับ รหัสเชิญเนี่ยจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้จะใส่ของผม หรือว่าใส่ของคนอื่นก็ได้นะครับ ผมไม่ได้บังคับเนาะ มาดูที่เมนูแรกนะครับ เป็นเมืองแห่งหนังสือนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ เป็นการอ่านนิยายนะครับ การอ่านนิยายนะครับ ผมสำหรับใครที่ชอบอ่านนิยายอยู่แล้วนะครับ ผมก็ลองเปลี่ยนช่องทางการอ่านดูนะ ปกติจะอ่านผ่านหนังสือนิยายหรือเปล่านะครับ ผมอ่าบางคนก็อ่านผ่านเว็บ หรือว่าผ่านแอปอะไรต่างๆนะครับ ลองดาวน์โหลดแอปนี้แล้วก็ไปอ่านนิยายดูนะครับอ่ะกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเริ่มอ่านนะครับ ผม การอ่านนิยายของแอปนี้นะครับ จะเป็นการอ่านแล้วก็เก็บคะแนนไปด้วยนะครับ คะแนนจะดูที่ด้านบนขวานะ ก็ดูในจอของเพื่อนๆเลยนะครับ ของผมเนี่ยมันจอใหญ่นะครับ ผมไม่ได้ปรับลงนะครับอ่ามันก็จะมีวงกลมสีเหลืองหรือว่าเป็นขีดสีเหลืองเหรียญทองนะครับ ให้เราเก็บคะแนนนั่นเองนะครับ ผมเราก็เก็บคะแนนจากการอ่านข่าวหรือว่าอ่านนิยายตรงนี้ได้นะครับ ผมอ่าอ่านไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีตามบทของนิยายไปเรื่อยๆนะครับ ผม นิยายมันก็เป็นภาษาไทยนะ ไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษนะครับ แค่นี้นะครับ ผม เลื่อนอ่านไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าคะแนนมันจะบวกให้ด้านบนเนาะ การอ่านนิยายนะครับ แต่ละครั้งนะครับ คะแนนเนี่ยจะบวกไม่เท่ากันเนาะ คะแนนเนี่ยอาจจะไม่เท่าเดิมทุกครั้งนะครับ ผมย้อนกลับมานะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการอ่านนิยายนะครับผม ส่วนเมนูที่สองนะครับที่เป็นคำเชิญนะครับ คำเชิญตรงนี้เราสามารถไปเชิญเพื่อนหรือว่าไปแนะนำเพื่อนได้นะครับ จะได้รับคะแนนตามนี้เลยนะ ถ้าเพื่อนของเราทำภารกิจครบนะครับ ถึงเราจะได้รับ หนึ่งแสนสองหมื่น คะแนนเต็มนะครับ วิธีการเชิญนะครับ ก็กดคลิกที่นี่นะครับ แล้วก็ให้เรากดคัดลอกข้อความนี้นะครับ ผม นำไปส่งให้เพื่อนผ่านแชทก็ได้ หรือว่านำไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆก็ได้ หรือจะใส่ใต้คลิปวิดีโอเหมือนลงใน YouTube ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น TikTok เนี่ยก็อ่า TikTok มันน่าจะมี หน้าโปรไฟล์เนาะที่เพิ่มลิงก์ได้เนาะเราก็ไปใส่ตรงหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ให้เขาไปกดหน้าโปรไฟล์นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกล่องสมบัติตรงนี้นะครับ เป็นการสะสมคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับ ผมห้าร้อยคะแนนเลยกดตกลงไปนะครับกากบาทนะครับผมส่วนด้านบนขวานะครับ จะมีเหมือนกับการเช็คอินเนาะที่เป็นจุดสีแดงเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของหน้านี้นะครับ จะมีการรับคะแนนเพิ่มเติมนะครับ จากการเช็คอินรายวันนะครับ เราก็มาทำการเช็คอินรายวันเพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มเติมได้นะครับผมส่วนด้านบนขวานะครับ ที่เป็นบวกห้าร้อยเหรียญทองนะครับ ตรงนี้จะเป็นการดูวิดีโอนะครับ เพื่อที่จะรับคะแนนเพิ่มทุกหนึ่งชั่วโมงนะ ใครมีเวลาว่างก็ดูวิดีโอรับครั้งละห้าร้อยได้เลยนะครับ ในส่วนของโบนัสวันนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าใครจะทำตรงนี้นะ ผมแนะนำให้เราทำสามอันล่างนะครับ ตรงนี้จะง่ายมากนะครับ ส่วนสามอันบนตรงนี้นะครับผม มันจะเป็นสองการดาวน์โหลดเกมเข้ามาเล่นนะ เป็นการดาวน์โหลดแอปต่างๆ เข้ามาใช้งานนะครับ แต่การดาวน์โหลดเกมตรงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้รับคะแนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ ส่วนใครที่ลองดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ได้คะแนนหรือว่าไม่ได้คะแนนอย่างไรเนี่ย ช่วยคอมเมนต์ชี้แจงหรือว่าแนะนำผมด้วยนะครับผม เพราะว่าการที่เราดาวน์โหลดเกมพวกนี้มาเล่นนะครับ มันจะมีภารกิจเพิ่มเติมนะครับ ให้เราทำอย่างเช่นนี่ฮะตรงนี้เลยนะครับ เล่นให้ครบเลเวลสามสิบเจ็ดนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมก็จะได้รับคะแนน อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของหน้านี้นะครับ ส่วนการถอนเงินก็กดที่ของฉันแล้วก็กดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้นะ แค่นี้เองนะครับผมในส่วนของแอปนี้การใช้งานไม่ยากนะครับสำหรับใครที่ลองทำดูแล้วเนี่ยคิดว่า มันได้คะแนนน้อย ได้คะแนนช้ากว่าจะได้ถอนเงินอาจจะใช้เวลานานนะครับ ก็แนะนำไปทำช่องทางอื่นเลยนะครับ มันอาจจะไม่เหมาะกับคุณนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ความอดทนในการทำนิดนึงนะครับสำหรับสายฟรีเนาะแอปมันก็อยากจะ มียอดดาวน์โหลดหรือว่ามีคนใช้งานของเขาเยอะขึ้น เขาก็เลยอยากจะให้เราเนี่ยช่วยโปรโมทช่วยแนะนำนะครับ ให้คนเนี่ยเข้ามาใช้งานของเขาเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผมยังไงก็ลองไปใช้งานดูนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ